รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ซึ่งตอนนี้คุณเชียร์นางฟ้าของเรากำลังถูกคุณซัมมิกขึ้นนำไปไกลเลยละครับ แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่คุณเชียร์จะขอสู้คืน ไปชมกันต่อครับว่า การแข่งขันของคู่นี้จะลงเอยเช่นไร
ตอนนี้สมิกมีอยู่ 14,000
ครับ
แซ่บมาก14,000
เชียร์มี 6,000
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเราเราจะสู้เท่าไหร่
เอา 3,000 ไปเลยค่ะ
โอ้โห
ใจเธอเด็ดจริงๆก็แน่ละสิเพราะตอนนี้เธอมีติดตัวอยู่
ลองดู
20,000 แล้วนี่
อ๋อ
อ๋อใช่
6,000 ตรงกลาง รหัสภาพต่อไปนี้4 พยางค์อีกแล้วครับผม รหัสภาพมา โอ้ย สมิกตอบว่า
โยนหินถามทางครับ
ถูกต้องครับ เชียร์ อันนี้ขอชมเชียร์เลยว่า เธอสามารถเป็นผู้เล่นผู้เข้าแข่งขันใน Davinci แบบว่าประจำได้เลยเพราะมาเร็วมาก
ทำไมคะ
ใช่พี่เชียร์
แล้ว
จริง
เก่ง
เป็นเชียร์
เหรอ
พี่เชียร์เร็วมาก
วิเดียวจริง
เร็วมาก
<laughs> ไม่ทันนะน้อง
ๆเชียร์หนึ่งวิเชียร์หนึ่งวิ
เชียร์
คุณวิเดียว
ไวมากเลยค่ะ
เชียร์ โยนหินถามทางนะครับก็เป็นคำเฉพาะสำนวนที่เขาใช้กัน
ค่ะ
แต่สมิกได้ไป อย่างน้อยก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่ามาด้วยความงงมาด้วยความว่าไม่รู้ฉันจะมาทำไม หาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่าแต่พอมานั่ง ลงมาอยู่ข้างหน้า ได้แชมป์ไป2 สมัยนะ
ค่ะ
แล้วสวยๆงามๆก็มีเงินเก็บกลับบ้าน 20,000 เลยทีเดียว เงินเก็บไม่พอให้ไปรักษาสุขภาพด้วย
ขอบคุณค่ะ
น้องเชียร์จ๊ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืม
ค่ะ
มาแล้วให้คุ้มกินข้าวกองให้ฟรี
ค่ะ
นะมันฟรีอร่อยด้วยกินให้อิ่มแล้วกลับบ้าน ขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้น้องเชียร์ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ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 ค่ะ
เมื่อกี้เราฝึกกันไปแล้วนะน้องป่านนะ มุสลิม นี่แชมป์บอกแล้วเจอ
ยังไม่ได้เลย
2-3 พยางค์เนี่ยตายแต่คราวนี้นะครับน้องเชียร์
ตาย
ถูกนะฮะซ้อนะพี่สะใภ้ นะครับผมแบบว่าสังหารกลับบ้านไป
ได้พี่ชายมาแล้ว
ได้พี่ชายมาแล้ว คุณจะส่งนักแสดงคนไหนมาปราบไหมแก้แค้นไหม
แหมบอกตรงๆเลยนะเมื่อกี้นี้มาดีทั้งคู่เลยนะ
เดี๋ยวขอคุยนิดนึง บอยยาย่าบเด็ดเขามาหรือยังวันนี้เขาจะมาไหม
เออใช่คุณเอาไปซ่อนไว้เปล่า
อะไรฮะ
ณเดชน์ยาย่า
โอ้ยทุกวันนี้ผมยังไม่มีปัญญาเจอพวกเขาเลยนะครับผม เข้าไปผู้จัดการเขาก็ไล่เอาไล่เอา
จะว่าอะไรแต่กลับเอาไปซ่อน
ค่ะอ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
ว่าไงครับคุณดูครับ
จริงๆแล้วมาดีทั้งคู่เลยน้องเชียร์ผมก็กำลังแบบลุ้นต้องได้แน่ๆแล้วก็เลยคิดว่าหน้าหวานอย่างนี้
แพ้ทางคนหล่อ
อยากได้คนหล่อใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ฟุตพาส
ไอ้บ้าแลนดำ
ตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยคะ
เดี๋ยวเหมือนสั่งได้
<laughs> เหมือนสั่งได้
มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เดี๋ยวแต่ตอนนี้พี่พายมีปัญหาบอกทำไมกูไม่หลอกไหน
ดีใจมาก
โอเคเลย
เฮ้ย
ยินดีด้วยค่ะกับการพลีชีพของคุณครั้งนี้พี่ตุ้ยเป็นความหวังของพวกเราด้วยนะคะพี่
สบายกูละ โอเค
มา
พี่ตุ้ยไปแล้ว
ครับ
คุณตุ้ยครับผม
ครับผม
ตุ้ยเอ้ย
ครับผมไอ้ง่ายๆก็ไม่ส่งผมลงมา เจอซัมมิกเข้าไปเนี่ย
อาจจะง่ายกว่าเดิมคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะตุ้ยอาจจะยืนเฉยๆแล้วสมิธก็จะยืนเฉยๆเหมือนกันเพราะสมิธก็จะมองแต่ตุ้ยแล้วก็ไม่หันไปกด ไม่รู้
ของหล่นครับผม
เห็นไหม
ต้องอ่อยก่อนแล้ว
หันไปเจอซะเอง
พี่ตุ้ยไม่ต้องทำเดี๋ยวหนูทำเอง
คุณอุ๊ดคุณคิดว่าคุณจะได้อะไรบ้างจากการส่งสุดหล่อลงมา
ผมว่าเกมนี้น่าจะมีพลิกครับเพราะว่าผมคุยกับตุ้ยแล้วเมื่อกี้นะว่า
พลิกหน้าพลิกหลังครับผม
ผัดกันพลิก เฮ้ยคุณมาช่วยผมดิ
สถานการณ์มันผัดกันพลิก
ใช่ น่าจะมีแต่ว่าตุ้ยก็เมื่อกี้นี่เห็นตอบได้หลายคำอยู่นะพี่ตุ้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
พิเศษใส่ไข่อะไม่ธรรมดา
ตุ้ยไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวน้องก็ทำเองทั้งหมด
ใช่ไหมเพราะคนนี้เขาเพียบพร้อม
ใช่
เขาทำให้ทุกอย่าง
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อน มีคนโทรมาจองที่อีกแล้ว
มีสิครับ
เขาคือใครเนี่ยสวยเชียว
น้องแต้วณฐพร
น้องแต้วก็มาผมว่าไปไปมาๆอีกหน่อยนี่นะครับพี่น้อง ทีมสติลต้องมานั่งฆ่าฟันกับเรานักแสดง
ใช่นี่ไงเนี่ยน้องแต้ว
เห็นมีข่าวว่าเร็วๆนี้เผลอๆเขาจะไม่ถ่ายละครกันแล้วผู้จัดจะมาด้วย
คู่กันเลย
เร็วๆนี้
มาด้วยอะฮะ
เผื่อบางทีคือไม่ถ่ายดีกว่ามาเล่นอะไรที่สนุกดีไม่เครียดนะครับผม
จบแบบนี้คุณไปแคสหนังเลยนะ
หนังเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไร
เพื่อนรักนักขุดทอง
เอาพอกลับมาที่เกมได้แล้ว
รายการ5 โมงเย็น
อยู่ข้างบนนั้นอยู่นานพอสมควรจนตอนนี้มีที่ให้แต้วเข้ามาแล้วเพราะเราลงมาแล้ว
ครับ
ถามจริงได้บ้างไหม
ผมได้ไปประมาณ3 ข้อ 4 ข้อที่นั่งอยู่
แล้วมีกฎด้วย
ไม่กดสิครับผม แขนล็อก
แขนล็อกแต่มันคิดได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่า
แต่มันไม่ทันช่วยครับผม
คือยังไม่มั่นใจในคำตอบตัวเอง
เอาเป็นว่าผลจะเป็นยังไงไม่รู้แต่วันนี้ผมสบายท้องแน่นอน
นะครับผมคุณได้ เรามอบทองให้คุณกลับบ้านครับ อ้าวไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย ไปดิ เอาอีกเอาอีก
คุณจะเบามือไหมจะแบบมีแบบว่าออมแรงไหม
พี่ตุ้ยต้องให้ของขวัญอะไรหนูหน่อยนึง
จะเอาอะไรครับจะเอาอะไร
หอมหอมเลยหอมเลยเฮ้ย
บ้าหนูเป็นสาวเป็นแซ่
สมิธของล่วงของล่วง ของล่วง
เหรียญเหรียญสบู่หล่นสบู่หล่น
ของล่วง
อยู่ไหนอะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอะ
พอเถอะสงสารป้าๆแม่ๆเด็กๆที่เขาอยู่บ้านบ้างอ้าวเริ่มครับ
แม่คู่นี้ท่าทางจะสู้กันสนุกเลยนะครับช่วงหน้าการแข่งขันการถอดรหัสระหว่างคุณตุ้ยกับคุณซัมมิกจะเข้มข้นแค่ไหนต้องติดตามกันครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน สถานีบริการน้ำมันพีที
ตุ้ยครับ
ครับ
ก็เข้าใจว่าเพิ่งลงมาอยู่หน้าโพเดียมครั้งแรกแต่ทำไมพอยืนท่านี้แล้วตุ้ยดูเกร็งๆกลัวๆอะไรสักอย่าง
ก่อนอื่นผมขอทำแบบพี่ซานิเขาทำครับพี่เอิร์ธ
เอ้ยเฮ้ยพี่เคยด้วย
เฮ้ยทำกับพี่อุ้มมันใกล้ไปนี่กับซามิก็อยู่ใกล้ๆ
อันนู้นน่ะเล่นครับอันนี้เอาจริง
<laughs> อ้าวเริ่มต้นที่คนละหมื่นนะครับและก็ต้องสู้กันอัตโนมัติคนละ 2,000 สำหรับรอบแรก 4,000 ตรงกลางทำให้เหลือคนละ 8,000 ใครได้ไปก็ 12,000 ทันที รหัสภาพนี้ครับมี กี่พยางค์ดี
15
โอ้ย
เยอะไป
15 ไม่มีหรอก
มากสุดที่เราเคยมีคือ6
6
ใช่6 6 6พยางค์รู้สึกว่าจะมากสุดซึ่ง นึกว่าจะยากแต่กลับกลายเป็นตอบกันได้หมดเลยง่ายสุด พอภาพเยอะมันมีอะไรให้ประมวลได้เยอะมันยิ่งเหมือนหาคำได้เยอะกว่า6พยางค์
เอาจริง
ยังไม่มา
โอ้ย
มาแค่4พยางค์พอ มาครับรหัสภาพ เอา ตุ้ยตอบว่า
ชายชาติทหาร
ชาย ชาติ ทหาร ถูกต้องครับ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
คือ ผมสบายใจแล้วผมตอบได้หนึ่งข้อแล้ว อยู่ได้แล้ววงการบันเทิงต่อไปแล้ว โอ้โห
นะภาพแรกครับเป็นภาพของคุณชายชาตโยดม ภาพที่สองนะครับเป็นภาพของธงชาติเห็นไหมฮะที่มีลูกศรที่เขาชี้ไปที่สีแดงสีแดงนั้นสื่อถึงความเป็นชาติและภาพสุดท้ายก็คือทหาร นั่นแหละรวมกันแล้วชายชาติทหาร ก็ 12,000 แล้วครับ นำไปก่อน ทำไมคุณรีบขนาดนี้อันนี้เป็น ตุ้ย2 วินะ
จริงป่ะครับ
คุณใช้เวลาไปแค่2 วิเอง
2 วิ นานกว่าพี่อุ๊ดหน่อยนึง
ถูกต้อง
จะดีอ่ะพี่คิด
นั่นสิสมิกจ๊ะ เขาไปแล้วเขาเอาไปจากเรา ทำไมเราเสียสละให้เขาขนาดนี้
เรื่องเงินไม่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
แล้วเราจะสู้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยต้องสู้แล้วอ่ะ เอาเท่าไหร่ดี
เอาเท่าไหร่ดีช่วยคิดหน่อย
2,000 ก่อนแล้วกัน
2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง
ครับ
4,000 ตรงกลาง กับรหัสภาพนี้ครับที่มี ดูไม่เป็นตัวของตัวเองนะเราเนี่ย
ขนลุกไปหมด
ขนลุกไปหมดเลย มันเอฟเฟกต์จริงๆนะเนี่ยไม่น่าเชื่อ ด้วยยิ้มเยอะ
ๆครับผม
3 พยางค์ รหัสภาพมา
โอ้ โอ้โห
อะไรอ่ะเอก
เอกจักรวาลอะไรอ่ะ
ไม่ได้กอดอกครับทีมสตีล สตีล
เฮ้ย
มาครับ พี่ผ้าตอบว่า
ผ้า
เดานะฮะ
ฮะ
ข่าวหน้าหนึ่ง
ข่าวหน้าหนึ่ง ถูกต้อง โอ้โห
เก่งมากใช่เลยอ่ะ
คุณเกินคาดมาก
เดี๋ยวก่อน
ใช่เลยอ่ะ
อ่ะ
ขนาดนี้แล้วเราขอให้
โอ้
อัจฉริยะอย่างคุณภาคกุ้งเป็นคนถอดรหัสภาพนี้ให้ท่านผู้ชมหน่อย
ใช่เลย เฉียบ
ภาพแรกสื่อถึง
สรุปถูกใช่ไหมฮะ
ถูกสิครับ
โอ้ยยืดซะขนาดนั้นถูกแล้ว
คือผมก็คิดไปมั่วๆซั่วอันแรกมันพื้นมันสีขาวพี่เอกสรพงษ์เป็นไม้เอก ก็รวมกันเป็นข่าว คนสุดท้ายพี่หนึ่งจักรวาล ตอนแรกจะเป็นข่าวดนตรีก็คนไม่น่าจะใช่ ก็เลยเป็นข่าวหน้าหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เดาเอา
เพราะว่า เป็นหน้าของพี่หนึ่ง
เป็นหน้าพี่หนึ่ง
ถูกต้องแล้วครับท่านผู้ชมรับไปเลย 2,000 บาทครับ
โอ้โห
เก่งมาก
และเป็นดาราคนแรกนะฮะที่มาในวันนี้ที่
พี่พาพี่เริ่มแล้ว
ติวได้
ไม่ต้องลงมาเล่นแต่สตีลได้ครับผม
ผมก็กลับได้อย่างเรียกได้ว่าไม่อายแล้วครับผม
วงการบันเทิงนี้คุณอยู่ได้อีกยาว
อยู่แล้วครับผม
พี่ว่าภาคกุ้งครับ พี่ภาคกุ้งพี่ว่ามันอยู่ที่ภาพด้วยหรือเปล่าที่ถ้าเกิดพอเรารู้จักเขาเรารู้จักว่านี่คืออะไรมันทำให้เรารีแลกซ์
ก็
แล้วแกะภาพได้ง่ายขึ้น
เป็นไปได้ครับเพราะว่า คนในวงการพูดถึงดาราก็รู้จักกันส่วนใหญ่อยู่แล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยต้องผมบอกเลยว่ามันก็ต้องใช้ไหวพริบและปฏิภาณค่อนข้างสูงอ่ะก็นิดนึง
ใช่ไหม
ก็คือ
คือ
เอาให้เต็มที่เลย
แบบอันนี้ผมถือว่าระดับแบบนี่คือยากพอสมควรเลยนะฮะอันเนี้ย
ใช่ไหม
คือตั้งแต่ดูรายการมาอันนี้ยากที่สุดเลยมั้งเนี่ย
แบบงูงูงูปลาปลามานี่ไม่ได้หรอกนะ
อะไรนะฮะ
งูงูปลาปลามานี่ไม่ได้
คือไม่ได้ใครที่นั่งเนื้อคือทุกคนโอเคหมดแต่ว่าข้อนี้ผมเร็วที่สุดก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
จ้าพ่อฉลาด จ้าพ่อฉลาดตื่นเช้ามากินโอเมก้า6 ทุกวัน
ข่าวหน้าหนึ่ง ถูกสตีลลงไป ไม่แน่งานนี้อาจจะได้ลงข่าวหน้าหนึ่งพรุ่งนี้ ว่าภาคกุ้งทำได้ ด้วยครับคุณมีอยู่
ครับ
10,000 สมิกมี 6,000
6,000 แล้วเหรอ
ผมว่า ทีมสตีลจริงแล้วแพ้ดาราแพ้ทางกันอยู่เหมือนกัน นะครับต้องลงอัตโนมัตินะครับคนละ 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง กับรหัสภาพต่อไปนี้ครับที่มี มันมาแล้วครับ2พยางค์ แต่พอ2พยางค์ปุ๊บ นักแสดงชอบ แต่ stealer ไม่ชอบ รหัสภาพมาครับ ตอบว่า
โอ้ย
เกาลัดฮะ
เกาลัดโอ้
เกา
เกาลัด
รัด
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ยอดเลยอ่ะ
จริงๆมันคือออกเสียงให้ถูกคือเกาลัดนั่นเองนะครับภาพแรกเป็นภาพของการเกาภาพที่สองคือไปทางนี้เร็วกว่านั่นคือทางลัด
เกาลัด ครับ
นะครับ เกาลัด รับกลับไปครับผมเป็น 8,000 เท่าครับตอนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
8,000 เท่ากัน ศักดิ์ศรี เสมอ คุณตุ้ย
ครับ
คุณจะสู้เท่าไหร่
ผมยังน้องใหม่อยู่ขอเปิด 2,000 ก่อนแล้วกันครับ 2,000
2,000 นะครับผมเปิดที่ 2,000 ก็ลงมาเป็น 4,000 เพราะมาจากทั้งคู่ กับรหัสภาพต่อไปนี้ ที่มี เอาไปอีก2พยางค์ครับ รหัสภาพมา เอาละ เอาละเตรียมตัวกอดอกนะคะ
โอ้ย
กดไหม กดไหมตอบว่า
มีหันมามองก่อนด้วย
เพลย์บอยครับ
โอ้โห
เพลย์บอย ถูกต้อง
เย่ขอบคุณครับ
ยอดเลยอ่ะ
อันนี้ได้
โอ้ รู้แต่ว่าเพลย์แต่ไม่รู้จะเพลย์อะไร
เมื่อกี้นี่แอร์ก็ได้ ป่านก็ได้ ได้กันหลายคนเลยล่ะ
ได้หมดเลยอ่ะ อดเลยอ่ะ
แต่อันนี้พอคนอยู่ใกล้พอภาพดีจะยากกว่าไหม
ยากมาก
ยากกว่า
ผมได้แต่เพลย์ผมได้แต่เพลย์เลยแล้วผมจะไปเพลย์กุศยพงษ์ด้วยไปเอาชื่อเต็มเขาอีก
ได้แต่เพลย์ เมื่อกี้ใช่ไหม เพลย์บอยถูกต้องครับเป็นรูปของพี่บอยโกสิยพงษ์และมี สัญลักษณ์ของ เพลย์นะครับหรือว่าปุ่มกดเพลย์ก็ รวมแล้ว2พยางค์เพลย์บอยนั่นเอง ได้กลับไป 4,000 เป็น 10,000 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
10,000 บาทต่อ 6,000 บาท จาก 20,000 ถูก steal ไป 4,000 คุณตุ้ยครับ
ครับ
สู้เท่าไหร่ตอนนี้คุณมีอยู่ 6,000 จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หามากมันแค่ 4,000 เองมันยังเล่นได้อีกเยอะแต่อยู่ที่การวางจังหวะของคุณ
ใจเย็นตุ้ยใจเย็นใจเย็น ตะกะมาก่อนอารมณ์
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือ 6,000
พี่ตุ้ยเหลือ 6,000 แล้วพี่ซับมิด
10,000
10,000
เอา 3,000 ไปเลยครับ
3,000 เอา
มา
3,000 6,000 ตรงกลาง ถ้าได้ไปเนี่ยนำเลยนะ คุณจะนำเลยนะเท่ากับว่าคุณจะกลายเป็น 9,000 บาทต่อ 7,000 สองพยางค์ครับสำหรับรหัสภาพต่อไปนี้ มี 6,000 อยู่ตรงกลางนะครับเป็นเดิมพัน ดูรหัสภาพครับ ตุ้ยครับ
ลูกกรุง
9,000 ครับ
เอ้ย
แล้วมีความรู้สึกว่าต้องได้
ตอนผมจะไปเมียกรุงก็ไม่มีไม่น่าจะมีคำลูกกรุงแล้วแหละเพราะผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใครกับ
ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิด
ไม่รู้
อากรุง
ก่อนอยู่คือดูที่ RS หรือว่าคุณกรุงศรีวิไล
ไม่รู้
ผมดูที่ ผู้หญิงต้องยืนเนี่ยคงไม่ใช่เมียกรุงหรืออะไรล่ะ
ก็ต้องเป็น
ลูกอะไรอะเดาไม่รู้ด้วยว่าเป็นลูกเขา
ลูกกรุงนี่แหละครับถือว่ามันเป็นดวงของคุณครับคุณตุ้ย
ครับผม
ตอนนี้คุณขึ้นนำแล้วเป็น 9,000 ต่อ 7,000 ครับ
พี่โอเคแล้วพี่
ตอบได้2คำถามกลับบ้านได้แล้วไม่มีปัญหาละ
มีเงินติดตัวด้วย สวัสดีครับ 7,000 ต่อ 9,000 เราจะสู้เท่าไหร่
สามเลยเหรอ
สามเลย
3,000ครับ
เอา มา 3,000 บอกแล้วว่าพอมายืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครอ่อยใครกันแน่นอนนะครับทุกอย่างมันเป็นเรื่องของไหวพริบและชาวของแต่ละคน
ไม่รู้จะรอดไหม
6,000 ตรงกลาง ถ้าทุยได้เป็น 12,000 ต่อ 4,000 เลยนะ แต่ถ้าสมิกได้ก็กลับมาเป็น 11,000 เท่าเดิมต่อ 6,000 แต่ว่าคุณตุ้ยก็ยังสบายๆ ไม่ต้องคิดมาก รหัสภาพต่อไปนี้ครับมี1พยางค์
โอ
โอ้
้ ไม่เคยมาเลย
1พยางค์
ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเลย
หนักกว่าเดิม
พูดได้คำเดียวว่ากล้วย
มือที่โพเดียมตาที่จอครับ รหัสภาพมาครับ
คู่นี้ยิ่งสู้ยิ่งสนุกครับ ซึ่งรหัสภาพชุดต่อไปนี้ มีแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้น แต่จะเป็นใครกันที่ถอดรหัสนี้ได้ ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ สนับสนุนโดยสุกี้ MK คูไลโพเบลสเปย์ by โดนัท
หนึ่งพยางค์
โอ้ ไม่เคยมาเลยนะ
มือที่โพเดียมตาที่จอครับ รหัสภาพมาครับ
โอ้
ตอบว่า
โคลนครับ ใช่ไหม
โอ้โห
ถูกต้อง
โคลน
ยอดว่ะ ยอด
ภาพแรกเป็นภาพของวัว หรือที่พูดถึงวัวคือที่เรียกวัวคือโค นะครับผมภาพที่สองคือการลนไฟ
มันเป็นโคเผา
นะโค ผสมลนเป็นโคลนทันที กลับไปเป็น 10,000 ต่อ 6,000 ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้สู้กันสนุกคู่นี้
<laughs> อยู่ไปนานๆเนาะพี่ตุ้ย
นะอยู่เป็นนานๆ
เนาะ
ตอนนี้คุณตุ้ย 6,000 บาทคุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
3เอากลับมา
3,000
เอากลับมาอีกแล้ว
เอาไป 4,000 ไปเลยครับโอ
ไอ้ตุ้ย้ ไอ้ตุ้ยอย่าทุบ
ไม่มีอะไรเสียแล้วพี่ไม่มีอะไรเสีย
เฮ้ยสติสตังค์ไปหมดแล้ว
อย่างน้อยยังเหลืออีกตาเลยนะ อ่ะ
เฮ้ย 4,000 ได้2 ตาถ้าแบ่งเล่นตาละพัน
ตาเดียวอีกตาเลย
ตุ้ย ผมชอบคุณมากคุณใจถึง
แน่นอนอยู่แล้ว
จุ๊บทีนึง
วิ่งลงไป
ขอหนูบ้างได้ไหมพี่อู๊ด
จัดไปดิจัดไปอย่าให้เสีย
ไม่ใช่พี่อู๊ดสิไม่ใช่พี่อู๊ดสิ พี่ตุ้ย
อ้าว
โอ้ยขนลุกสู้
เอาละเว้ย
นี่แค่ลมหายใจนะเมื่อกี้ไม่โดนนะพี่คิดเมื่อกี้ โอ้โห
โอ้ยตุ้ยพี่ดูทรงแล้ว นี่
มันคืออะไรชัยชนะใช่ไหม
ชัยชนะชัยชนะใช่ไหม
ชัยชนะ
ชัยชนะอ๋อโอเค
ขอบคุณคุณชาคริต
ก็ต้องมานั่งคอยแก้คอยอะไรกันนะ
ร้านชาบู
โอ้ทำไมครับผมไม่ได้เล่นนะขนลุกจริงครับ
เดี๋ยวคุณรู้ไหมคุณพูดมันลุกถึงผมนี่เลย
โอ้ย
เอาล่ะตอนนี้สมิงมี 6,000
ครับ
ถ้าตุ้ยได้ข้อนี้เนี่ยคุณจะกลับไปเป็นหมื่นถ้าได้นะแต่ถ้าไม่ได้ คุณจะเหลือ 2,000 แต่ตอนนี้ถือว่ายังหายใจได้อยู่ และมีโอกาสนำสูงมาก 8,000 บาทตรงกลางกับรหัสภาพต่อไปนี้ที่มี4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ ตุ้ยครับ
โดมปกรณ์ลำ
ถูกต้อง
มัวแต่ไปมองบอยใช่เลย
ที่ได้ว่ะ
อยู่
ภาพแรกเป็นภาพของโดมชัดเจนโดมแก้ว นะครับภาพที่สองบอยปกรณ์
ที่เข้ามา
นะฮะปกรณ์ภาพที่สามเป็นภาพของรำข้าว นะครับ รวมกันออกเสียงให้ถูกโดมปกรณ์ลำ เอาสิ
แพ้ทางผู้ชาย
แพ้ทางผู้ชาย สวัสดีครับ 6,000 สู้ต่อไร
สี่เลยเหรอ บอกก่อนได้ไหม
สี่เลย
เอาคืนเอาคืน
เฮ้ยถ้าตอบผิดสี่หายเลยนะ
เท่าไหร่
3,000ก่อนเนาะ3,000ฮะ
3,000นะครับ 3,000ตรงกลาง รวมกันเป็น 6,000
ครับ
จากที่บอกว่าจะตอบไม่ได้จะตอบไม่ได้คุณสู้กันมันมากนะเนี่ย ลูกกรุงโดมปกรณ์ลำแต่เวลาคุณจัดคุณจัดหนักไงเวลาคุณสู้คุณสู้หนักเวลาได้คืนปุ๊บมันเห็นน้ำเห็นเนื้อแสดงว่า4พยางค์เนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรตุ้ยได้ ก็เป็น4พยางค์แล้วกัน ลองดู เพราะเงินมันเยอะอยู่บนหน้าที่จะสู้ มือที่โพเดียมตาที่จอครับ ขอดูรหัสภาพครับ9 วินาทีครับกดไหมฮะกดไหมครับกดนะครับอ้าว ตอบว่า
ระเบียบวินัยป่ะครับระเบียบวินัย
ระเบียบวินัย ตุ้ยว่าใช่ไหม
ใช่แล้วครับผมยังคิดเป็นทหารอยู่เลยครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะเขาชินกับการใช้การถอดรหัสถูกต้องคุณเห็นทหารเดินเป็นระเบียบ นะครับและภาพที่สอง พี่วินัยไกรบุตรเพิ่งได้รับรางวัลไปนะฮะนักแสดงสมทบ
ครับ
ระเบียบวินัย ตีกลับมาเป็น 9,000 ต่อ 7,000 ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหสู้กันหนุกจริงๆเมื่อกี้ 4,000 เขาบอกว่าเขาแพ้เราเขาแพ้ทางเราแต่เขาป๊อต เขาสู้เราแค่ 3,000 อันนี้คุณจะตีคืนให้ดูกี่เท่า
5,000ครับ
เฮ้ย
ฮะ
5,000
5,000 เดี๋ยว รีบกลับอ่ะตุ้ย
ไว้มันจะได้เห็นเนื้อไงพี่
มันสนุกใช่ไหม
มันมีตัวอย่างเมื่อกี้มาแล้วไง 4,000 มันได้มาปุ้มมาเลยไง
5,000 นะ
จ้ะ
5,000 ตรงกลางเป็น 10,000 ครับ
รอเลยทีมสตีลรอเลย
เพราะฉะนั้น ทีมสตีล
ได้แล้วกลับบ้านเลย
เพื่อน
ถ้าคุณได้ เหนาะ 5,000 ทันที เราได้ไปเราก็ได้กลับไปอยู่ในรายการเพื่อที่จะมาให้คุณได้สตีลได้เล่นได้สู้กันใหม่ แต่ถ้าตุ้ยได้ไปคุณเป็น 12,000 ทำให้สมิกเหลืออยู่ 4,000 เลยนะ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าสู้กลับกันไปกลับกันมาอย่างแบบ สนุกที่สุด2พยางค์ครับ มาครับรหัสภาพ ตุ้ยครับ
นี่เป็นโอกาสที่คุณตุ้ยจะพลิกเกมขึ้นนำมาแล้วครับซึ่งคำตอบของภาพนี้ก็คือ
พีทู ป่าวะ
ไม่ใช่ครับ ตอบว่า
วงเล็บครับ
วงเล็บ ถูกครับ ภาพแรกคือภาพของเว็บไซต์ภาพที่สองคือ ลงลิฟต์ เว็บลง วงเล็บ
แอะแอะ เว็บลงวงเล็บ โดนเข้าให้แล้วไง
ใช่ไหมครับ
เจอผวนเข้าไป
เท่าไหร่แล้ว
14,000 ครับ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
14,000 ตุ้ยครับ
ค่อยใจชื้น
2,000
ครับ
อยากจะแบ่งหายใจหรือใส่มันให้เต็ม
ใส่ไปเลยครับ 2,000 เลยครับ
2,000 เป็น4,000ตรงกลาง มา รหัสภาพ สุดท้ายของตุ้ยหรือเปล่า อยู่ที่ตุ้ย เมื่อกี้ก็กดเร็ว แต่ตอบไม่ได้อันนี้อาจจะได้ก็ได้ แต่ถ้าเราจบสวยนี่เราจบ 16,000 เลยนะ หนึ่งในแชมป์ที่จบด้วยเงินสะสมเยอะที่สุด3 พยางค์ รหัสภาพครับ
แหมถึงว่าคุณตุ้ยจะสู้จนหมดหน้าตักแต่ที่ผ่านมาก็สู้ได้สมศักดิ์ศรีและใจถึงมากเลยจริงๆพรุ่งนี้ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่ารหัสภาพชุดต่อไปจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายของคุณตุ้ยหรือไม่กลับมาชมกันต่อ 17:15 น.ใน Davinci เกมถอดรหัสครับ